สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมครับ KRITSOYA วันนี้ของใหญ่มาอีกแล้ว ของใหญ่จะเป็นอะไรกันกล่องบะเอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันอุ้ยไม่ อุ้ยนึง ของใหญ่นะครับรอบนี้ใหญ่อึก กล่องบาเริ่มเลยนะครับ เอาแอลกอฮอล์เช็ดไปแล้วแต่ว่า ไม่รู้จะสะอาดแค่ไหนนะครับ ช่วงนี้ก็คนติดเยอะนะครับก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ คลิปนี้ผมว่าจะรัดลงนะครับเพราะว่า คลิปดองเราเยอะแต่คลิปนี้ผมจะลงเลยก่อน ก็ถ้าคลิปที่มันมาหลังจากนี้มันก็จะเป็นย้อนอดีตนะครับว้าวนี่นะครับ หนังสือ ส่วนนี้น่าจะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็อันนี้ห่อเหรอโอ้โห ห่อโคตรแน่น ขอตัวเอาไปเก็บก่อนแฮม ต่อกันนะครับก็ เป็นหนังสือสดๆร้อนๆที่เป็นของล่าสุดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็แค่ไปล้างมือนะครับแต่มือเปียกๆแล้วก็ จะได้สะอาดนะครับ ล้างแอลกอฮอล์ มีเรื่องอะไรกันบ้าง แกะไงดีเอ่ย แกะฝั่งนี้ก่อน เพราะเราจะต้องเก็บอย่างดีนะครับผมเข้าใจถึงความสำคัญในการเก็บมาแล้วนะเก็บไว้มันก็ดีนะครับ มีประโยชน์ เวลาจะห่อของให้คนอื่นก็ ถ้าสภาพมันดีแล้วก็ไปเอามาห่อได้เลยอ๋อมันมีตรงนี้ด้วย ปึ๊บ แล้วก็ อุ๊ยโดนนิ้ว ปึ๊บ ทั้งหมด4เล่มนะครับ อาจจะงงว่าทำไมมันมีแค่4เล่มก็คงไม่งงหรอกก็จะมีจากคนไหนก็แฟนสาวเล่ม2นะครับ ซึ่งน่าจะ ในอนิเมะเขาน่าจะเลยไปแล้วนะครับก็อนิเมะมันถึงตอนที่5เนาะผมไม่แน่ใจแล้วก็เกิดใหม่เป็นลูกโอชิรอมานานมากเล่ม2มาแล้วว้าว มีหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์นะครับเรื่องนี้ก็หายไปนานกลับมาแล้วเล่ม5นะครับเย่ สุดท้ายก็เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ สะดุดรักยายแฟนเช่าปกพิเศษเย้รอบนี้ได้มาแบบไม่แกะตั้งแต่แรกเลยนะครับคือผมไม่ได้กดเว็บนะแต่เขาบอกว่ารอบนี้กดเว็บง่ายผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกดง่ายแค่ไหนกันเชียวนะครับแต่ปกติผมนี่ตอบโคตรยากเอ้ย ไม่ใช่ตอบกดโคตรยากนะครับแต่รอบนี้เขาบอกกดง่ายแต่ผมได้มาก่อนจากร้าน ที่ผมไป ก็ผมก็ไปซื้อจากร้านนั่นแหละผมว่ารอบนี้ของน่าจะเยอะเนาะ คือพอผมได้มาผมก็เลยไม่กดเว็บนะครับเพราะว่า เราจะเก็บเล่มเดียวเราจะซื้อหลายเล่มไปทำไมก็ไม่รู้เนาะคือเล่มนี้เป็นเล่มเก็บนะครับเดี๋ยวต้องซื้อเป็นเล่มธรรมดาอีกอันหนึ่งไว้อ่านโอเคมาดูแฟ้มเราก็เกิดมาเยอะนะครับคือรอบนี้ผมว่าของมันเยอะจริงๆนะไม่งั้นผมคงไม่ได้จากร้านข้างนอกง่ายๆหรอกผมคงต้องไปแย่งกดเว็บแล้วก็อาจจะไม่ได้จากเว็บด้วยอย่างเงี้ย มาดูกัน อันนี้ก็เป็นแฟ้มนะครับ ไหนดูซิแฟ้มห่อมาอย่างดี อันนี้เขาใช้กล่องห่อนะ เพราะว่าร้านตุ๊กติ๊กครั้งที่แล้วเขาก็ห่อกล่อง มา นี่ โอ้ย มีถุงด้วยรอบนี้ สะดุดรักยายแฟนเช่า รอบนี้เป็นแฟ้มนางเอก ครั้งที่แล้วก็นางเอกนี่หว่า ใช่ไหมเอาไม่ ครั้งที่แล้วอาจจะเป็นคนหลายๆคนนะครับ นี่ก็จะเป็นปกพิเศษนะ สรุปแล้วก็ได้มาแล้วในราคา ปก นั่นเอง ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจนะครับ โอเค มันก็คงไม่มีอะไรพูดเยอะเนาะ ใครที่ไม่ได้ก็ลองไปหาข้างนอกดูนะครับ อาจจะยังมีหวังมีลุ้นเนาะ เรามาแกะ ไอ้นี่ก่อน คือผมอยากจะถ่ายให้ดูว่ามันถึงอนิเมะหรือเปล่า แค่นั้นนะครับ อุ้ย มือจิ้มออกไม่เป็นรอย นึกว่าจิ้มหนังสือเป็นรอย เสร็จ เดี๋ยวผมให้เอาเข้ากล้อง ยังไม่เลยนะครับ แต่ก็ใกล้หมดนะ ในเล่มนี้ก็คือใกล้จะเลย อนิเมะใกล้จะเลยแล้วนะครับ ถ้าใครไม่รีบก็รอดูอนิเมะ แล้วรอให้มันออกมาหลายๆเล่มค่อยซื้อได้นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ผมก็ตื้นตันใจนะครับ ที่ผมสามารถหามันมาได้อย่างรวดเร็ว ผมไม่คิดเลยว่ามันจะหามาได้เร็วขนาดนี้นะครับ ก็คนที่สั่งจากเว็บรักพิมพ์ก็อาจจะยังไม่ถึงเนาะ อาจจะช้าหน่อย แต่คือผมได้แล้ว ก็เรียบร้อยนะครับ ได้มาจากร้าน เนาะ ตามนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วย